สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า cooldown ปรับมาใหม่ cooldown แค่ หก วิ ถ้าเราเอามาใช้กับ Florentino มันจะดีกว่า Flicker หรือว่าจะแย่กว่า Flicker และข้อดีข้อเสียของ Flicker กับ Execute แตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วฟอร์เรนเนี่ยควรใช้อะไรมากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูการ draft ฮีโร่ของฝั่งตรงข้ามก่อนนะ ก็จะเป็นยุ้ยลูอี้ฮายาเตะมูลาดนะครับผมแล้วก็หยาน เกมนี้เราไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเอาหยานป่าหรือว่ามูลาดป่านะครับผมผมก็เลยเลือกที่จะกดฟอร์เรนมานะ เพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยถ้ามันแพ้ในเลนจริงๆเนี่ยมันก็จะแพ้มูลาดตัวเดียวนะครับ แต่ก็ไม่ได้แพ้เยอะขนาดนั้นนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้มา gank เลนเราบ่อยๆนะ หรือว่าถ้าเราเจอกับหยานเนี่ยตัวเราเนี่ยก็สามารถสู้กับหยานได้ทั้งต้นเกมกลางเกมแล้วก็ late game นะครับ แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าเราต้องแปะ ulti ให้โดนนะ ถ้าเราแปะ ulti ไม่โดนหยานเนี่ยเราก็จะสู้หยานยากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเราจะหยิบ Execute มานะครับผมใน patch ใหม่เนี่ย Execute โดน buff มานะครับ ถ้าเราใช้ Execute ฆ่าได้นะครับผมมันจะลด cooldown ให้เรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจาก หกสิบ วิก็จะเหลือ หก วินะครับแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันว่าระหว่าง Flicker กับ Execute เนี่ย Foreign ควรใช้อะไร แล้วก็ระหว่าง Execute กับ Flicker เนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันได้เลยนะ ก่อนที่เราจะไปดูในเกมผมขออนุญาตขายของสักแป๊บนะครับ ใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆ ผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ add ไลน์ at Melo Top Up นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมายไม่ว่าจะเป็น พับ จี Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆ อีกมากมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม ผมเดินเกมยังไงนะครับผมสำหรับ Foreign Execute นะสำหรับตอนนี้เรากดอยู่ที่ rank ประมาณเกือบ สี่สิบ ดาวนะครับอ่าอย่างแรกนะครับผมสำหรับการยืนเลนของเรานะ เราต้องรู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยฮีโร่อะไร off นะครับโดยหลักการง่ายๆก็คือดูจาก spell นะครับสำหรับเกมนี้นะเราจะเห็นว่ามูลาดเนี่ยใช้ Punish มานะครับแล้วเกมนี้เราก็จะเห็นว่าหยานเนี่ยใช้ Flicker มาก็ปกติเลยหยานก็มา offlane นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสบายใจหน่อยนะครับเพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยสามารถสู้กับหยานช่วงต้นเกมได้นะ เดี๋ยวเราไปดูการเคลียร์ในเลนกันบ้างนะครับอย่างแรกเนี่ยจะเห็นว่าหยานออกดาบมาก่อนนะครับเราเราก็จะออกดาบมานะเพราะว่าเราเป็น Execute นะครับเราจะพยายามเล่นต้นเกมเลยนะ จะเห็นว่าผมพยายามจะตอดตอดก่อนนะครับ เพราะว่าเราเป็น Execute นะ แต่ถ้าเราเป็น Flicker เนี่ยจะสู้ยากหน่อยนะครับ ขนาดผม Execute นะผมยังแบบยังสู้ไม่ค่อยได้นะครับ เขาจะสองก่อนเนาะ อ่า จังหวะนี้เราก็หาจังหวะนะครับ อ่า แล้วจังหวะนี้เราปาดอกไม่โดนนะ ถ้าเราปาดอกโดนนะครับ เราสามารถลำแล้วก็หาจังหวะ Execute ได้เลยนะ นะแล้วจังหวะนี้เพื่อนเรามานะครับ เราก็เลยเลือกที่จะดักเนาะ อ่า เราลำไปนะครับ อ่าเห็นไหมแล้วก็ execute ฆ่าไปได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้ถ้าเราเป็น flicker เนี่ย เราสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่เรารู้ว่าเราใช้ execute นะ เราเลยกล้าที่จะสู้นะ พอเราฆ่าหยานได้นะครับเราก็กลับมามังกรแล้วก็กลับไปรีเลือดเลยนะ พอเรารีเลือดเสร็จเราก็กลับมารับเลนปกติเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะหาเล่นก่อนนะ เพราะว่า execute เราเนี่ยใช้ได้อยู่นะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยของเราก็นำนะ เราก็เลยสามารถสู้ได้นะ ตอนนี้พอเราเคลียร์ creep เลนเสร็จนะครับ เราก็จะวิ่งไปมังกรเพื่อที่จะเอามังกรกับเพื่อนนะ ผมก็จะพยายามไล่นะครับ จะเห็นว่าหยานเนี่ยเลเวลสามอยู่เนาะ เมื่อกี้ก่อนที่เราจะมากลางเนี่ยเราเห็น mage เขาโผล่บนนะครับ เราก็เลยลำหยานไปเลย แล้วก็เห็นหยานเลือดนิดเดียวนะครับ แล้ว mage เขาเนี่ยมาฆ่าแล้วนะ ตอนแรกเนี่ยผมเห็น mage เขาอยู่เลนบนนะครับ แล้วก็ mage เขาวิ่งมากลาง ผมไม่ได้คิดถึง mage เขานะ เรากะจะ execute ฆ่าหยานอีกทีนึงนะครับ แต่ก็โดน mage เขาเนี่ยมา skill ใส่นะครับ จนไม่มีเลือดแล้วก็ตายไปนะ อ่า แล้วตอนนี้เราก็เกิดแล้ว เราก็มารับเลนปกติก่อนนะครับ ยังไม่ได้มีอะไรเนาะ ตอนนี้อย่าลืมนะครับ ผมเราเป็น execute เนี่ยเราสามารถ เล่นดุดันกับหยานได้นะครับ จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเอามังกรเนาะเราก็จะรีบไปเอา dark ให้เพื่อนนะครับ แต่หยานโผล่นะ เพนอยู่ตรงเลนล่างนะครับ ตรงกลางเพื่อนบวกกันอยู่นะ เราระหว่างว่างๆเนี่ยเราควรเอา object สักหนึ่งตัวนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ Dark Slayer ไปแล้วหยานมาเช็คดูนะครับ แล้วก็ลำใส่หยานไปนะ อ่าระหว่างที่เพน ulti มานะครับ เราก็หาจังหวะเข้าให้เพื่อนก่อนนะครับ แล้วก็ออกมาครับ ช็อตนี้ก็ได้ assist ไปหนึ่งนะ อ่า ได้เวลาแล้วนะครับผมระหว่างที่หยานตายเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูถึงข้อดีของ Execute นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเล่นไป สาม นาทีนะ ข้อดีของ Execute หลักๆ เลยที่เราเห็นกันเนี่ยก็จะเป็นการกดเลนแล้วก็การปิด damage ได้ง่ายนั่นเองนะครับผม ส่วนข้อดีอื่นๆเนี่ยผมยังมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ามันจะมีข้อดีอะไรอีกนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เคลียร์เลนเสร็จแล้วแล้วก็มาดูตรง buff ฟ้านะครับว่าจะมีใครมาตรง buff ฟ้าไหมเนาะ พอเราเช็คแล้วเนี่ยว่า buff ฟ้าเนี่ยไม่มีเราก็มาเล่นตรงกลางต่อนะครับ มาเอา creep ตรงกลางแล้วก็รีบวิ่งไปข้างล่างนะ อ่า ตอนนี้เพน ulti มานะครับ แล้วก็เพื่อนมี fight กันเนาะ เราเห็นว่าเพื่อนเล่นอยู่นะครับ มูลาดมานะครับ แล้วก็เข้าไป execute ได้มาอีกหนึ่ง kill ง่ายๆนะ พอเราไม่มีเลือดแล้วนะครับผมตรงเลนล่างเนี่ย creep มันเป็นมันม่วงเนาะ ถ้าเราเดินไปเนี่ยไม่ทันแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันม่วงเนี่ยตี creep ตายหมด เราก็เลยเลือกที่จะรีเลือดไปเลยนะ อ่า อย่างช็อตเมื่อกี้ก็จะเห็นข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือ เราไม่ต้องไปลำนะครับผม หรือว่าเวลาเราลำเนี่ยแล้ว damage มันไม่พอเนี่ยเราก็สามารถปิด damage ด้วย execute ได้นะครับ นี่ก็คือข้อดีของ execute นะครับที่เรา เห็นกันเนาะ และนี่ก็คือข้อดีของ execute ที่เราเห็นกันชัดๆนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็พยายามจะเล่นกับหยานนะ เพราะว่า execute เราเนี่ย cooldown เสร็จแล้วเนาะ เราก็จะลำนะ แต่จะเห็นว่าหยานเนี่ยกลับไปหา ulti ลูอี้นะครับ ตอนนี้มันเข้าช่วงนาทีที่สี่นะ ผมก็เลยรีบที่จะเคลียร์ creep เลยนะครับ แล้วก็รีบเอาป้อมเนาะ พอเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วก็ตีป้อมปกตินะครับ ชิวๆไปตีป้อมไปนะครับ รีบๆตีเลยเนาะ ตอนนี้เลนบนก็ fight กันอยู่นะครับ แล้วก็หยานเนี่ยมารับเลนล่างนะครับ จะเห็นว่าผมจะรีบตีป้อมรอให้ป้อมแตกก่อนนะครับ พอป้อมแตกแล้วเราก็หาเล่นกับหยานเลยนะ อ่า แล้วเราก็ลำนะครับ แล้วจังหวะที่ผม execute ช้านะครับทำให้หยานรอดไปนะ แต่เรายังกลับไปปิด damage ได้อยู่นะครับ เมื่อกี้ถ้าเรา execute โดนก็ตายนะ แต่เรา execute ช้าไปหน่อยนะครับ พอเราเห็นว่าหยานตายแล้วนะครับ เราดูตรง minimap นะ จะเห็นว่า buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามขึ้นนะ พอเราเห็น buff ฟ้าขึ้นเราก็จะมา buff ฟ้านะครับ อ่า แล้วจังหวะนี้มูลาดเหมือนจะมา buff ฟ้าเหมือนเรานะ เราก็ลำไปนะครับ อ่า มูลาดวิ่งหนีออกไปนะ เราก็ให้มูลาด skill หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มาลำ buff ฟ้าต่อเนาะ อ่าช็อตนี้เราก็ลำมูลาดนะครับผม อ่า แล้วก็ดอกไม่โดนนะครับ มูลาดเขา skill หนึ่งหลบไปนะ พอเราไม่มีอะไรให้ทำนะครับ เราก็มาเอา creep เล็ก creep น้อยนะ ตัดเงินของฝั่งตรงข้ามด้วย แล้วก็เพิ่มเงินของเรานะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า creep เลนเนี่ยมาแล้วนะ เราก็รอรับ creep เลนต่อนะครับ จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเพื่อนเราเล่นกัน fight รัวๆเลยนะ เรายังไม่ต้องสนใจนะครับ เราพยายามทำ wave ให้สูงๆก่อนนะ พอ wave สูงๆแล้วเราค่อยไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า wave ขวาเนี่ยสูงแล้ว แล้วตรงกลางเนี่ยไม่ได้มีไฟนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะมาดักมูลาดนะ เพื่อต่อเลือดแล้วก็ลำได้นะครับ ตอนนี้เราก็รอมูลาด skill หนึ่งสองทีนะ แล้วก็จะเข้าไปลำนะครับ แต่มูลาดเนี่ยไม่ยอม skill หนึ่งนะทำให้เราเข้าไปลำไม่ได้นะครับ อ่า แล้วตอนนี้จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเพื่อนเราบวกอยู่นะ เราก็รอดูนะครับ อ่าซานต้าบินไปนะครับ roam เขาเหลือเลือดนิดเดียวนะ เราก็เข้าไปลำชุดหนึ่งแล้วก็ execute ตายไปนะครับ พอเรา execute ติด คิว ได้นะ cooldown ของ execute เราก็จะประมาณ หก วินะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมสามารถใช้ execute ได้ละ เราก็จะพยายามลำ creep แล้วก็ชิ่งไปหาฮายาเตะนะ ถ้าฮายาเตะแหลมนะครับ แต่จะเห็นว่าฮายาเตะเนี่ยไม่ค่อยแหลมนะ พอเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้แหลมมานะครับ เราก็รอเคลียร์ creep อย่างเดียวเลยนะ ตอนนี้ก็เคลียร์ creep ชิวๆไปนะครับ อ่า จังหวะนี้จะเห็นว่า mage ฝั่งตรงข้ามเนี่ย skill ใส่เราแล้วมูลาดปาด เราไม่มีเลือดละ เราก็กลับบ้านไปรีเลือด อ่า มาถึง spell กันบ้างนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่ค่อยเห็นความแตกต่างระหว่าง Execute กับ Flicker นะ ยังไม่ได้เห็นชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราดูไปสักพักเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ ตอนนี้เราเติมเลือดเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นตรงเลนกลางก่อนนะครับ เพราะว่าเลนบนเราเนี่ยสูงละ แล้วก็เลนล่างเราเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าเป็นมันม่วงนั่นเองนะ ระหว่างนี้เราก็เคลียร์ creep แล้วก็พยายามกดดันเอาป้อมให้ได้นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามูลาดเนี่ย skill ตี creep อยู่นะ เรากะจะให้มูลาดเนี่ย skill หนึ่งเข้ามาแล้วปาดเราจะรอขัดนะครับ แต่เพนเข้าไปจังหวะนี้มูลาดก็หนีไปนะ ระหว่างนี้ก็เดินวนหาชงหาเชิงนะปาดงปาดอกไปเผื่อมูลาด skill หนึ่งเคลียร์ creep เนาะ อ่า แล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเพนเนี่ยเข้าไปล้วงมูลาดถึงข้างในป้อมนะ แล้วจังหวะนี้ยังไง อ่า เพนได้ mage อีกตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมสองแลกหนึ่ง ถือว่ากล้าเล่นมากเลยเพนสวยมากช็อตนี้ พอเราเห็นว่าเพื่อนเราตายแล้วเนี่ย แล้วก็เราไม่สามารถดันป้อมได้นะ เราก็จะไปทำ wave บนให้ดันสูงๆต่อนะครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์ creep ไปชิวๆเลยนะ สำหรับใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากดไลค์ให้ผมก็ฝากทุกคนกดให้ด้วยนะคือถ้าใจดีก็ฝากทุกคนคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมจริงๆเนี่ยผมอ่านทุกคอมเมนต์นะสำหรับใครที่อยากเห็นผมเล่นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะถ้าผมได้เล่นหรือว่าเล่นได้นะครับผมก็จะทำคลิปมาให้ทุกคนดูเนาะอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันต่อนะครับตอนนี้ก็พยายามดันป้อมไปนะตอนนี้จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามหายหมด map นะครับมีโอกาสสูงมากที่จะอยู่เลนบนเนาะตอนนี้จะเห็นว่าซาต้ากับหยานเปิด ulti ใส่กันแล้วนะแต่ผมรู้สึกว่ามันลึกไปนะครับผมเลยไม่กล้าเข้าไปเล่นนะจังหวะนี้เราจะเข้าไปเล่นกับเพื่อนนะครับแต่โดน skill หนึ่งลูอี้นะทำให้เสียจังหวะไปนะฮายาเตะลำแล้วก็เอาดอกขัดนะครับแล้วก็พยายามจะลำฮายาเตะแล้วก็ execute นะแต่ฝั่งตรงข้ามมารับเยอะนะครับทำให้ช็อตนี้เราก็ต้องถอยออกมาก่อนนะตอนนี้เราไม่มีเลือดแล้วเราก็กลับไปรีตามปกติเลยนะครับอ่าหลังจากที่เรารีเลือดเสร็จนะเราก็มาดูใน minimap ต่อนะครับจะเห็นว่าเลนข้างเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วนะเราก็จะมาเล่นกลางกับเพื่อนๆก่อนนะครับอ่าจังหวะนี้ซาต้าบินนะแล้วก็ผมก็ ulti พยายามไล่ลูอี้นะครับลูอี้ flicker หนีเนาะ ตอนนี้เราก็หาจังหวะเล่นอีกรอบหนึ่งครับอ่าจังหวะนี้จะเห็นว่าผมเนี่ยพยายามจะเข้าถึงฮายาเตะนะครับแต่ด้วยความที่ spell เราเนี่ยเป็น Execute นะครับทำให้ช็อตเนี่ยเราเข้าไม่ได้คือช็อตนี้คือช็อตที่บอกว่าระหว่าง flicker กับ Execute เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ ช็อตเมื่อกี้ตอนที่ผมวิ่งไปหาฮายาเตะเนี่ย ถ้าผมเป็น flicker เนี่ยเราได้ลำฮายาเตะแน่นอนนะครับแต่เกมนี้เราไม่ใช่ flicker นะครับเราเป็น Execute เนาะเวลาเราจะลำเนี่ยมันต้องมี ulti เพื่อย่นระยะหรือว่าเราต้องถึงตัวฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับถึงจะได้ลำนะสำหรับใครที่สังเกตดีๆนะช็อตเมื่อกี้ก่อนที่จะถึงช็อตฮายาเตะนะครับมันมีอีกช็อตหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปย้อนให้ดูกันนะครับผมนี้นะครับก็จะเป็นช็อตนี้จะเห็นว่าผม ulti ไม่โดนนะครับผมแล้วก็โดนลูอี้ใบ และจังหวะนี้จะเห็นว่าลูอี้เนี่ย flicker ไปนะแล้วจังหวะนี้ถ้าเรา flicker ตามไปแล้วก็ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งโดนเนี่ยเราก็อาจจะได้ลำลูอี้นะครับพอเราได้ลำลูอี้ลูอี้อาจจะตายหรือไม่ตายก็ได้นะแต่รูปแบบเกมเนี่ยการเดินเกมหรือว่าการเข้า fight เนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างจากตอนนี้สำหรับจังหวะเมื่อกี้ก็จะเป็นจังหวะที่ flicker เนี่ยมีประโยชน์กว่า Execute นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปดูจังหวะอื่นๆบ้างนะว่าสำหรับ flicker กับ Execute เนี่ยเราควรใช้อันไหนเนาะ ตอนนี้ก็รอหยานเคลียร์ creep ก่อนนะครับ จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามสองตัวนะแต่เราก็ไม่กลัวครับเราก็ลำไปเลยแล้วก็ไป ulti ลำไปครับจังหวะที่ผมดอกไม่โดนนะครับเราก็ตีทีนึงแล้วก็ execute อ่าอย่างช็อตเมื่อกี้นะถ้าเราเอา flicker มาเนี่ยจะเห็นว่าผมปาดอกไม่โดนนะครับต่อให้เรามี flick เนี่ย เราก็ไม่สามารถฆ่าได้นะแต่เราเอา execute มาเราตีทีนึงพอ damage มันไม่พอเนี่ยเราก็สามารถ execute ฆ่าได้นะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเดี๋ยวเราไปดูกันอีกว่าจะมีจังหวะไหนที่ execute หรือว่า flicker มันมีประโยชน์กว่ากันนะครับ แล้วถ้ามันจบเกมเดี๋ยวผมจะมาสรุปกันนะครับผมว่าผมชอบอันไหนมากกว่าเพราะอะไรถึงชอบหรือว่าเพราะอะไรถึงไม่ชอบนะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันอีกรอบนะอ่าจังหวะนี้เราก็จะแปะ ulti skill สองแล้วก็ลำลำแล้วก็ execute นะครับแต่ไม่ถึงตัวเนาะฮายามี skill หนีเยอะนะพอเราเห็นแล้วว่าเราไม่ได้อะไรแล้วนะจะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยตายไปคนหนึ่งนะครับเราไม่สามารถดันเลนไหนได้ละเพราะว่าเลนบนก็สูงเลนล่างก็สูงนะแล้วก็เลนกลางก็สูงนะครับเราก็เลยกลับบ้านไปรีเลือดแล้วก็รอเพื่อนเกิดอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ดู minimap ไปเรื่อยๆนะครับผมว่าเราควรไปเล่นเลนไหนนะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเคลียร์เลนกลางมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเคลียร์เลนกลางไปก่อนนะครับ พอเราเคลียร์เลนกลางสูงแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปเล่นกับเพื่อนเนาะ ตอนนี้ถ้าเราดูจากสกอร์เนี่ยจะเห็นว่าเพนเนี่ยฆ่าฮายาเตะได้นะครับผม แล้วก็เพนก็ตายเองเนาะสำหรับเกมนำเนี่ยไม่ค่อยคุ้มนะครับ ถ้าเราไปตายเนาะ แต่ถ้าเป็นเกมตามเนี่ยเราสามารถแลกได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้นะ จะเห็นว่าจังหวะนี้ถ้าผมเป็น flicker เนี่ยผมสามารถเข้าไป ulti ใส่ยุ้ยแล้วก็ลำได้นะครับผม นี่ก็คืออีกหนึ่งจังหวะนะครับที่ flicker เนี่ยมีประโยชน์มากกว่านะ คือถ้าเราไปลำเนี่ยจะได้ kill ไม่ได้ kill ไม่รู้นะครับ แต่เมื่อกี้ถ้าผมเป็น flicker ผมเข้าไปลำแน่นอนนะ อ่าเดี๋ยวเราไปหาช็อตอื่นๆต่อนะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์ creep ไปปกติเลยนะ ระหว่างที่เราเคลียร์ creep เนี่ยเราก็ควรมอง minimap อยู่ตลอดนะครับ ถ้าเรามอง minimap เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง เราต้องเดินเกมแบบไหนนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเดินเกมเก่งขึ้นเนาะ อ่าจังหวะนี้ก็พยายามกดดันหยานนะครับ พยายามจะเอาป้อมเนาะเลือดป้อมเนี่ยเดี๋ยวประมาณสามร้อยกว่านะ แล้วหยาน ulti นะครับ เราก็เลยลำสวนเนาะอ่าแล้วจังหวะนี้ damage เราไม่พอเราก็เลย execute ฆ่าไปนะครับ แล้วก็ฮายาเตะมาแล้วก็ปาดอกลำเนาะอ่าพอเราได้ลำฮายาเตะแล้วเรามี execute เราก็จะลำ roam ฝั่งตรงข้ามต่อนะ แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย flick นะครับทำให้รอดไปเนาะช็อตเมื่อกี้ถ้า roam ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ flick เราก็อาจจะได้ kill อีกหนึ่งตัวนะ หรือว่าช็อตเมื่อกี้ถ้าเรามี flicker เนี่ยผมก็อาจจะ flicker ตามไปนะครับ แต่เราไม่มีนะเราก็เลยต้องถอยออกมาก่อนแล้วก็ให้เพื่อนเล่นไปนะครับ ระหว่างนี้ก็ผมก็รอซ้อนเพื่อนนะเผื่อเพนเนี่ยอาจจะเล่นนะครับเราก็เลย warp cancel warp cancel นะพอเห็นแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยกลับบ้านหมดนะครับ แล้วก็กลับมาเอา Dark Slayer นะระหว่างที่เราลำ Dark Slayer อยู่เนี่ยเราก็อย่าลืมดู minimap นะครับพอเราดู minimap แล้วจะเห็นว่า creep ล่างเนี่ยกำลังจะชนกันนะเราก็เลยมารอรับ wave ล่างนะครับ จังหวะนี้ก็ รับ wave ล่างนะเราไม่มีเลือดแล้วก็ต้องกลับไปรีเหมือนเดิมนะครับ อ่าพอเรารีเลือดมาแล้วเราจะไปเล่นเลนกลางต่อนะแต่ถ้าเราดูจาก minimap เนี่ยจะเห็นว่าฮายาเตะเนี่ยพยายามจะดันล่างนะครับเราก็เลยต้องไปรับ wave ล่างก่อนนะครับตอนเราไปรับ wave ล่างเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเพื่อนเราเนี่ยอยู่บนกันหมดเนาะ เราก็พยายามจะดันล่างสูงๆเลยนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าฮายาเตะเนี่ยไม่กลับนะครับเขาพยายามจะเล่นกับเราเนาะตอนนี้เราก็หาจังหวะเล่นกับฮายาอยู่นะ อ่านี่ก็ลำไปเนาะช็อตนี้ก็ปาดอกติดรถถังนะครับอ่านี่ก็ลำไปนะครับแล้วก็ลำฮายาเตะ execute นะแล้วก็ลำหยานต่อนะครับ อ่าพอเราดอกไม่โดนแล้วนะจะเห็นว่าหยานเนี่ยมี ulti อยู่นะครับเราก็เลยยังไม่เล่นนะ มันมีมันม่วงคอยยิงช่วยอยู่นะครับผมก็เลยจะให้หยาน ulti หมดแล้วก็ ulti เข้าไปในพุ่มไม่ให้หยานได้ตั้งตัวนะอ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับช็อตนี้ก็คุ้มมากนะครับผมเราได้มาถึงสองตัวโดยที่ไม่ตายนะแล้วก็เลนบนเราเนี่ยจะเป็น carry แลกกับ mage นะพอเราเห็นแล้วว่าเลนบนเนี่ย creep สูงแล้วนะแล้วก็เลนล่างเนี่ยเราก็ดัน creep มาละ เพื่อนเราเล่นตรงกลางอยู่นะครับเราก็พยายามดู minimap แต่เลือดเราเนี่ยไม่ได้พร้อมเล่นขนาดนั้นนะผมก็เลยเคลียร์ creep เพื่อให้ wave ล่างเนี่ยไปชนอีก wave หนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยไปเติมเพื่อนเนาะอ่าตอนนี้จะเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยฆ่าได้หมดนะครับแล้วก็ฮายาจะเกิดอีกประมาณ สามสี่ วินะตอนนี้เราก็แค่รอ ulti แล้วก็ skill หนึ่งขัด ulti ฮายานะครับหาจังหวะดีๆนะครับผมก็ ulti ไปแล้วก็กดดันฝั่งตรงข้ามแล้วก็ skill หนึ่งขัด แล้วก็ลำไปนะครับผมก็น่าจะจบเกมแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมระหว่าง Execute กับ Flicker เนี่ยผมชอบใช้อะไรมากกว่ากันนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมชอบใช้ Flicker มากกว่านะครับเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยเราต้องล้วง carry หรือว่าต้องล้วง mage เนี่ยเราเข้าไม่ถึงตัวนะครับผมทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเข้าไปลำได้หรือว่าเข้าไปค้ำให้เพื่อนนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจังหวะเวลาที่เราจะหนีเนี่ยเราไม่สามารถใช้ spell ในการหนีได้นะครับผมยกเว้นเราจะมี ulti นะคือถ้าเรามาเล่น rank ใน rank สูงๆนะครับผมมันสำคัญมากนะครับแต่ข้อดีของ Execute ก็มีนะครับผมก็คือเวลาเราลำแล้ว damage ไม่พอเราสามารถ Execute last ได้หรือว่า Execute เพื่อปิด damage ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการกดดันฮีโร่ฝั่งตรงข้ามในช่วงต้นเกมนะถ้าเรามี Execute เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะกลัวนะครับถ้าเราทำต้นเกมได้สวยเกมมันก็จะเล่นง่ายนะครับผมแต่ถ้าไปถึง late game เนี่ยผมมองว่า Flicker ยังไงก็มีประโยชน์กว่านะสำหรับผมถ้าเลือกได้ระหว่าง Flicker กับ Execute นะครับผมผมจะเลือก Flicker นะครับทำจังหวะได้หนีได้เข้าไฟได้นะครับอ่าแล้วทุกคนคิดว่า spell อันไหนดีกว่ากันนะครับผมระหว่าง Flicker กับ Execute ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมแล้วก็เพราะอะไรถึงชอบนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ